สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิงผลงานของรถไถน้อยครับ รถไถเก่าญี่ปุ่นที่ผมซื้อมาล่ะมาใส่โรตารี่ปั่นนาหว่านข้าวครับ ข้าวเกิดดีอยู่ครับ กำลังงามเลยครับ นี่ครับ เอามาไถ ไถแล้วก็มาใส่โรตารี่ปั่น เฮ็ดของเจ้าของเองครับ บ่ได้ไปจ้างผู้ใด ผมว่าก็ใช้งานดีอยู่ก็คุ้มอยู่ครับ ซื้อมาราคาแสนกว่าบาทนี่ 130,000 นี่ ไถหุดสามรอบแล้วครับ ไถนี่อยู่นี่ ไถแล้วก็ใส่โรตารี่ปั่น ปั่นหว่านข้าวบัดนี้ ครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องมาเบิ่งว่า รถไถน้อยมันก็ใช้งานดีครับ ราคาก็บ่แรง 130,000 นี่ ผมว่ามันก็คุ้มอยู่ครับ เอามาใส่ของเจ้าของคุ้มเลยอยู่ คลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานของรถไถน้อยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ